เป็นยังไงตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราให้มันแหลกลาน มึงไปดู บุพเพสันนิวาสมึงต้องทำหน้าแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยแม่พระเอกเนี่ยหน้าคว่ำเป็นสระอี ก่อนกนกสุวรรณบุตร ผลิตภัณฑ์ใหม่เอามาให้ฉันชิมด่วนเลยนะ มะพร้าวอ่ะอยากกิน อยากจะสมน้ำหน้ากรกนกสุวรรณบุตร แคนเซิลฉันแต่ไปเอาอีนั่นออกแล้วเป็นยังไง มันเลยมาทำแข่งซะเลย ผมไม่ได้ย้อมนะคะผมก็งอกกูแก่แล้ว ไม่เคยมาดูบุพเพสันนิวาสยังเยี่ยวราดในห้องน้ำเลยห้องน้ำเปียกหมดแม่บ้านจะมาด่ากูหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันกั้นเยี่ยวไม่อยู่ไง หนังยังไม่จบอีกตอนนั้นมันห้าทุ่มมันมันแปดสองทุ่มมาจริงแต่มันฉายโฆษณาบ้าบออะไรอีกครึ่งชั่วโมงแต่มันก็สนุกดีไม่น่าเบื่อ แล้วก็ รีบออกมาเยี่ยวเพราะกั้นไม่อยู่เดินห้องน้ำไปถึงห้องน้ำเปิดประตูเข้าไปมันลาดออกมาใส่กางเกงในลาดใส่พื้นเลยอ่ะ นั่งลงโถแล้วแต่มันลาดออกมาก่อนไงพุ่งออกมาเลยเต็มพื้นนี่นองไปด้วยเยี่ยวกูเนี่ย กูแก่แล้วกูต้องใส่แพมเพิร์สแล้วมึงรู้ป่ะกูหกสิบสามแล้ว วันนั้นน่ะสิบเจ็ดแทนที่ฉันจะได้เงินแสนห้าจากแม่ตั๊กไง เขาเทฉันตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรจำได้หรือเปล่าตั๊ก เทฉันเลยไง ก็เหมือนแม่ปุ้ยอะยูนิเวิร์สเทฉัน วันนั้นน่ะสิบเจ็ดแทนที่ฉันจะได้เงินแสนห้าจากแม่ตั๊กไง เขาเทฉันตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรจำได้หรือเปล่าตั๊ก เทฉันเลยไง ก็เหมือนแม่ปุ้ยอะยูนิเวิร์สเทฉัน พีริมไง ไปเอาอีนั่นขึ้นเวทีสื่อฉายเลย เอาเป็นยังไงแม่ปุ้ย มันหอบเงินเกือบสิบล้านให้อีกเวทีนึงอะ เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลาน